วัดพระธรรมกายดีซีได้จัดงาน เก้าสิบเจ็ด ปีวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ภายในงานสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และมหาปูชนียาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรปราณีเทพธาราคุณ และกัลยาณมิตรพัฒนานวีระคงสุวรรณเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายดอกไม้บูชาพระผู้ปราบมาร มีกัลยาณมิตรสุริสาพุ่มทิม และกัลยาณมิตรสว่างจิตแม็กไกวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำพานดอกไม้สักการะแด่รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนั้นได้ร่วมกันสัมมนากฐินธรรมชัยเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ พร้อมทั้งรับมอบผ้าไตรเพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาคารพระผู้ปราบมาร โดยมีกัลยาณมิตรแพทย์หญิงณัฐวรรณวิเศษกุล และกัลยาณมิตรสุรีพรสุขจรัสเป็นประธานนำกล่าว พร้อมทั้งได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ทุกท่านได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์สาขาทั่วโลก เมื่อถึงเวลาสว่างพระอาจารย์ได้นำสาธุชนทุกท่านปิดแผ่นทองรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร และปิดแผ่นทองดวงแก้วสำเร็จ ก่อนที่พระอาจารย์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมกันนั่งสมาธิเนสัชชิกังคังตลอดคืนเพื่อบูชาธรรมเนื่องในวันเข้าถึงธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร